าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก ดอกเบี้ยสูง สลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม ทองคำ ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ 5-7 กันยายนนี้ ที่ชั้น 1 ลานกิจกรรม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง จัดโดยการเงินธนาคาร
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร
Money Expo ระยอง ครั้งที่ 7 พบบริการทางการเงินการลงทุนครบวงจร โปรโมชั่นสุดพิเศษ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจดอก
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ บริษัทช็อปไลฟ์แอชชัวรันส์จำกัดมหาชน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพฤหัสบดีค่ะ 4 กันยายน 2568 นะคะ เช้าวันนี้พบกับคุณพิชยุทธและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับเช้านี้ยังคงเดินหน้าบวกได้ต่อครับขานรับเรื่องของความหวัง ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีท่านใหม่รวมไปถึงการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในอีก
ค่ะ
4-6 เดือนข้างหน้านะครับล่าสุดตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาเช้าวันนี้บวกขึ้นมาแล้ว 6.51 จุด วินาทีปัจจุบัน 1,265 จุดนะครับนำโดยแรงซื้อตัว AOT นะครับที่บวกแรงขึ้นมา 4% รวมไปถึง MTC นะครับที่บวกแรงขึ้นมา 4% เช่นกัน แต่ว่าเช้านี้มีแรงขายทำกำไรในตลาดหุ้นฝั่งบ้านเราออกมาโดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนครับลงหนักทีเดียวล่าสุดทุกดัชนีของจีนนั้นปรับลงไป 2% กว่าๆคล้ายๆกับที่นักวิเคราะห์เราแนะนำแล้วก็เตือนกันมาในรายการสัปดาห์ที่แล้วด้วยคุณแพน
ค่ะ ใช่ค่ะ ความผันผวนที่เกิดขึ้นในเดือนกันยายนนะคะ
ครับ
หลังจากที่บรรยากาศการซื้อขายของตลาดหุ้นจีนค่ะ ได้รับแรงกดดันนะคะ จากการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนค่ะ ได้กล่าวเตือนสุนทรพจน์ในพิธีสวนสนามครั้งสำคัญของจีนนะคะ โดยระบุบอกว่าณปัจจุบันโลกกำลังเผชิญทางเลือกระหว่างสันติภาพหรือสงคราม การเจรจาหรือว่าการเผชิญหน้านะคะ ซึ่งประเด็นดังกล่าวค่ะ มีการระบุนะคะจากทางด้านของประธานาธิบดีสหรัฐอย่างคุณโดนัลด์ทรัมป์ระบุบอกว่า ณ ปัจจุบันนี้จีนกำลังสมคบคิดกับรัสเซียและเกาหลีเหนือเพื่อต่อต้านสหรัฐนะคะ ในขณะที่บรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆค่ะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ปรับตัวพุ่งทะยานขึ้นไปนะคะทำสถิติ all time high ใหม่ที่ระดับ 3,578 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สำหรับ Gold Spot นะคะ แต่ว่าล่าสุดราคาทองคำเรียกว่ามีแรงปรับพักฐานลงมาค่อนข้างแรงค่ะ โดยที่ตลาดเอเชียเช้าวันนี้ราคาทองคำนั้นลงมาทดสอบที่ 3,527 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ เป็นการปรับตัวลดลงหลังจากที่ปรับตัวพุ่งทะยานเกือบ 200 ดอลลาร์ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ดังนั้นภาพรวมการลงทุนค่ะ ในทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะ ท่ามกลางค่าเงินบาทที่ยังคงผันผวน ล่าสุดเปิดตลาดเช้าวันนี้ 32 บาท 30 สตางค์นั้นจะวางแผนการลงทุนอย่างไรติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณมงคลพ่วงเภตรารองกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมพี่มงคลประเมินยังไงดีครับถ้าเกิดเราจะมีเลือกตั้ง 4-6 เดือนข้างหน้าวันนี้นี่ซื้อหุ้นหรือว่าต้องรีบซื้อหรือยังครับ
คือวันนี้ตลาดเนี่ยตีความแบบนี้มา3วันแล้วครับ วันนี้ก็จริงๆวันนี้เป็นคือวันเฉลยนะครับว่ายุบสภาไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
พอยุบสภาไม่ได้แสดงให้เห็นว่าที่ซื้อมา 2-3 วันนี้คือเป็นการเก็งในเรื่องของว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่
ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าคนก็กลับมาซื้อกันต่อ แต่สังเกตดีๆครับวันนี้เนี่ยหุ้นที่ขึ้นเนี่ยไม่ได้เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับหรือได้ประโยชน์กับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านการเมืองอย่างเดียวละจะมีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของดอกเบี้ยลงอีกเมื่อวานคุณเศรษฐพุฒิพูดนะครับแล้วก็เทรนด์ดอกเบี้ยโลกตอนนี้กำลังจะลงด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมี ซึ่งได้อานิสงส์จากราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงจากเรื่องโอเปกจะมีการเพิ่มกำลังผลิตเพราะฉะนั้นวันนี้มันกลายเป็นว่านอกจากประเด็นการเมืองที่มาช่วยหนุนตลาดแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องปัจจัยอื่นๆเข้ามาด้วยก็หมายความว่าวันนี้เราน่าจะเห็นหุ้นเนี่ยอาจจะปิดบวกได้อีกสักวันหนึ่งนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปว่ากันว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่โหวตนายกแล้วนะครับ
อืมครับผม
ค่ะมีสัญญาณหนึ่งที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือสัญญาณซื้อของนักลงทุนต่างชาติค่ะเมื่อวานที่ผ่านมาเริ่มกลับมาซื้อสุทธิหนาตามากยิ่งขึ้นหลังจากก่อนหน้านี้รอการพิจารณานะคะตัดสินเรื่องของคุณแพทองธารชินวัตรนะคะก็ขายสุทธิมาอย่างต่อเนื่องเลยตอนนี้เริ่มกลับมาซื้อเราเบาใจได้ด้วยหรือเปล่าคะ
คือการกลับมาซื้อเนี่ยถ้าเราดูทรงเนี่ยจะเหมือนกับโฟลที่เข้าในเอเชียครับเพราะว่าโฟลที่เข้าในเอเชียเนี่ยก็ช่วงผ่านมาก็ออกเหมือนกันนะครับแล้วเพิ่งกลับมาซื้อเมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า fund flow ที่เข้ามาในเอเชียเนี่ยหรือเข้าในไทยเองเนี่ย เข้ามาตามเพื่อนที่เข้ามาในประเทศอื่นส่วนไทยเองเนี่ยผมว่าในประเด็น ของคุณแพทองธารเองเนี่ยสะท้อนเป็นตลาดมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วไม่ได้เยอะเท่าไหร่ด้วย แล้วอันหนึ่งที่ผมคิดว่าอาจจะทำให้ flow จากต่างชาติกลับเข้ามาในตลาดหุ้นไทยนะครับ แล้วสำคัญก็คือวันนี้ความแข็งแรงของค่าเงินบาทค่อนข้างดีมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ bond yield เราค่อนข้างต่ำพูดง่ายๆเรากำลังมองว่าเราเองเนี่ยเป็นจุดที่พักเงินที่ปลอดภัยอีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดที่ทำให้เรามองว่า flow ต่างชาติเนี่ยน่าจะมีโอกาสไหลเข้ามาในตลาดไทยได้อีก ถ้าเกิดการเมืองเราไม่ได้เกิดความพลิกผันจนกระทั่งทำให้คนเกิดความกังวลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับผมวันนี้หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวเองแล้วก็ Finance ขึ้นมาคึกคักบวกแรงมากๆเลยแนะนำกลุ่มนี้ยังไงดีครับตามต่อได้ไหม Follow by หรือว่าตอนนี้ต้องขายครับใครที่มี
โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยตลาดโดยรวมองค์รวมตลาดเองเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการกลับเข้ามาซื้อ ผมอาจจะมองตลาดไปไม่ได้ไกลมาก ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่าอุปสรรคจริงๆ ยังมีอยู่เยอะอยู่ แต่ว่าหุ้นถ้าเกิดเราเลือกจริงๆ ผมอยากจะเน้นให้เลือกหุ้นที่มีความแข็งแรงหรือหุ้นขนาดใหญ่ไว้ก่อนครับ อย่างเช่นกลุ่มถ้าเป็นท่องเที่ยวเนี่ยผมจะไปที่ตัว AOT เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างแข็งแรงนะครับ
ครับ
ก็ตัวที่ประเภทตัวรองๆเนี่ยอย่าเพิ่งครับเพราะว่าตลาดเองเนี่ยยังไม่ได้มีความปลอดภัยมากจนกระทั่งทำให้เราเลือกซื้อหุ้นตัวรองได้นะครับ
ค่ะ ดังนั้นในจังหวะนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเลือกหุ้นให้พี่มงคลเลือกให้นักลงทุนหน่อยค่ะ มีตัวไหนที่ยังน่าสนใจในการลงทุนบ้างคะ
ครับตอนนี้ถ้าเกิดเราวางหุ้นไว้ในให้นักลงทุนลงทุนบอกว่าถ้าเกิดเราจะซื้อในช่วงที่สมมติว่าการเมืองเรากลับมาดีเนี่ยเรามีหุ้นให้เลือกประมาณ 5-6 ตัว ตัวหนึ่งก็คือตัว SCB นะครับตัว Advance นะครับตัว True MTC แล้วก็ตัวปูนซีเมนต์ไทย ส่วนเรื่องของอีกตัวหนึ่งซึ่งมีอยู่ใน list เช่นกันคือตัวปตท.สผ.เนี่ยผมมองว่าวันนี้อาจจะรอดูนิดนึงครับเพราะว่าการที่ OPEC Plus เนี่ยประกาศไว้เมื่อวานนี้ว่าจะเพิ่มกำลังผลิตเนี่ยอาจจะทำให้หุ้นตัวนี้ซึ่งเราสนใจเขาอยู่เนี่ยราคาอาจจะแผ่วลงได้ก็รอจังหวะนิดนึงครับแต่ว่าอีกประมาณ5ตัวที่เหลือเนี่ยผมว่าถ้าเกิดเรามองตลาดขึ้นเนี่ยเป็น5ตัวที่มีความน่าสนใจในเวลานี้ครับ
ครับ ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับพี่มงคลครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็แนะนำนะครับว่าตลาดนั้นก็อาจจะไม่ได้ขึ้นได้เยอะแต่ว่ายังคงเป็นทิศทางฝั่งของบวกมากกว่านะครับแนะนำ5หุ้นใหญ่เอาไว้ครับไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์ไทยการบินไทย MTC แล้วก็ปตท.สผ.ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหุ้นแนะนำจากทางรายการกันบ้างนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของ KGI มองไปที่ BA นะคะ ติดล้อแล้วก็ OSP ค่ะ
กสิกรไทยชอบ CPN กราฟครับ
ไอร่าให้ไว้ที่ฮาน่าค่ะ
ยังคงรบกวนคุณผู้ชมต่อเนื่องนะครับสัปดาห์นี้สำหรับใครท่านไหนหรือว่าคุณผู้ชมท่านเดิมก็ได้ <laughs> อยากจะ
ค่ะ
แนะนำติชมรายการนะครับเอามือถือขึ้นมาสแกน
ค่ะ
QR code ข้างๆผมตรงนี้นะครับใครยังไม่ทำรบกวนนะครับคุณผู้ชมครับจะได้ช่วยพัฒนารายการไปด้วยกันตอบคำถามง่ายๆ5ข้อแบบมีตัวเลือกด้วยนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยตอบแบบว่าอยากจะให้เราเนี่ยพัฒนาปรับปรุงรายการด้านไหนอยากจะเพิ่มอยากจะลดตรงไหน
ค่ะ
แนะนำมาได้เลย
ใช่ค่ะนะคะ รบกวนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้านะคะ กลับมาติดตามค่ะ ความเคลื่อนไหวในประเทศที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
Money Expo ระยอง ครั้งที่ 7 พบบริการทางการเงินการลงทุนครบวงจร โปรโมชั่นสุดพิเศษ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก ดอกเบี้ยสูง สลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม ทองคำ ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ 5-7 กันยายนนี้ ที่ชั้น 1 ลานกิจกรรม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง จัดโดยการเงินธนาคาร
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร
Money Expo ระยอง ครั้งที่ 7 พบบริการทางการเงินการลงทุนครบวงจร โปรโมชั่นสุดพิเศษ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก ดอกเบี้ยสูง สลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม ทองคำ ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ 5-7 กันยายนนี้ ที่ชั้น 1 ลานกิจกรรม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง จัดโดยการเงินธนาคาร
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform
สนับสนุนโดย True CyberSafe ปกป้องภัยไซเบอร์
SCB Digital Bank with Human Touch เข้าถึงใจเข้าถึงคุณ
บริษัทช็อปไลฟ์แอชชัวรันส์จำกัดมหาชน
กลับมาติดตามภาวะเศรษฐกิจในบ้านเรากันต่อนะครับล่าสุดรัฐมนตรีคลังเนี่ยยังคงเชื่อมั่นครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นจะยังเติบโตได้ตามเป้าหมายนะครับแล้วก็มีการประเมินเอาไว้นะครับว่าจะเติบโตได้สูงถึง
ค่ะ
2.5% ทีเดียวครับ โดยทางคุณพิชัยชุนหวชิระนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมั่นใจครับว่าปัจจัยการเมืองจะไม่กระทบต่อเสถียรภาพเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นของนักลงทุนครับพร้อมยืนยันว่าเศรษฐกิจไทยนั้นยังคงมีศักยภาพเติบโตได้ตามเป้าหมายอยู่ครับโดยมีการระบุถึงกรณีที่ทางกกร.เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าครึ่งหลังของปีนี้อาจจะโตต่ำเพียงแค่ 1% บอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการประเมินก่อนที่สหรัฐจะมีข้อสรุปเรื่องภาษีนำเข้าครับแต่หลังจากความชัดเจนดังกล่าวเนี่ยหลายสำนักก็มีการปรับการคาดการณ์ GDP ปีนี้ให้โตเกิน 2% แม้ว่ายังไม่แน่ชัดครับว่าภาษีนำเข้า 19% นั้นจะถูกนำมาใช้จริงหรือไม่แต่เชื่อว่าการบริหารจัดการที่ดีจะทำให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างราบรื่นและเศรษฐกิจไทยมีโอกาสเติบโตได้ถึง 2.5% ครับ สำหรับสถานการณ์การเมืองคุณพิชัยมองว่าเป็นเรื่องปกติครับที่จะเกิดได้กับทุกประเทศแม้ว่าช่วงนี้อาจมองว่าเป็นสูญญากาศทางการเมืองแต่คนไทยนั้นก็คุ้นชินแล้วก็เชื่อว่าทุกครั้งจะสามารถคลี่คลายได้จึงไม่น่ากระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนมากนัก ด้านคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับกล่าวถึงโครงการหวยเกษียณและโครงการสถาบันค้ำประกันเครดิตแห่งชาติบอกว่าจำเป็นจะต้องรอความชัดเจนทางการเมืองก่อนหากสถานการณ์นิ่งลงจึงจะพิจารณา
เกี่ยวกับมุมมองทิศทางเศรษฐกิจและก็ความกังวลที่เกิดขึ้นกับประเด็นการเมืองค่ะโดยล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านของกกร.นั้นมีการประเมินสถานการณ์ทิศทางเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังมีโอกาสที่จะเติบโตได้เพียงแค่
ครับผม
1% เท่านั้นรับแรงกดดันจากการเมืองของไทยที่ค่อนข้างไม่แน่นอนค่ะ คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือกกร.ค่ะประเมินว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2568 นั้นจะมีโอกาสขยายตัวได้ 1.8 ถึง 2.2% ค่ะโดยครึ่งปีหลังอาจโตได้เพียงแค่ 1% สะท้อนแรงกดดันจากความไม่แน่นอนทางการเมืองที่อาจกระทบต่อการเบิกจ่ายงบประมาณและการตัดสินใจลงทุนของภาคเอกชนในขณะเดียวกันยังมีความเสี่ยงที่ประเทศไทยจะถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือด้วยทางด้านของคุณพยงศรีวณิชประธานสมาคมธนาคารไทยและประธานการประชุมกกร.เปิดเผยค่ะว่าเศรษฐกิจไทยเริ่มชะลอตัวลงในไตรมาสที่ 2 ที่ขยายตัวได้เพียงแค่ 2.8% ลดลงจาก 3.2% ในไตรมาสแรกอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นเป็น 2.07% มีผู้เสมือนว่างงาน 2.1 ล้านคนในขณะที่ภาคการท่องเที่ยวก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์และภาคการเกษตรยังคงอ่อนแรงค่ะอีกทั้ง SME เผชิญปัญหาหนี้ค้างชำระเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มขนาดเล็กที่มียอดสินเชื่อไม่เกิน 100 ล้านบาทในขณะที่ค่าเงินบาทที่แข็งค่าอย่างต่อเนื่องนั้นไม่สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจจริงแต่สัมพันธ์กับราคาทองคำและธุรกรรมที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ชัดเจนจึงเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งวิเคราะห์ผลกระทบธุรกรรมทองคำต่อเศรษฐกิจจริงและพิจารณาให้ใช้กลไกการลงทุนในต่างประเทศเช่นกองทุน Sovereign Wealth Fund เพื่อสร้างสมดุลค่ะในขณะที่เศรษฐกิจโลกยังคงเผชิญความไม่แน่นอนจากนโยบายการค้าของสหรัฐหลังศาลอุทธรณ์ตัดสินว่าการขึ้นภาษีนำเข้าบางรายการนั้นขัดต่อกฎหมายกกร.จึงเสนอให้รัฐบาลพิจารณาลดหรือผ่อนปรนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่น้อยกว่า 50% ในปีนี้ และปี 2569 นะคะเพื่อบรรเทาภาระต้นทุนเสริมสภาพคล่องลดความเสี่ยงในการปิดกิจการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่ม SME ด้วยค่ะ
ถึงแม้ว่าทางด้านของตัวเลขการเติบโตในเศรษฐกิจไทยนะครับครึ่งปีแรกจะเห็นการเติบโตแบบบางๆแต่ว่าล่าสุดครับถ้าไปประเมินในส่วนของการจัดเก็บภาษีจากภาครัฐเนี่ยปรากฏว่าต่ำกว่าเป้าหมายไป
ค่ะ
1.6% ครับ โดยทางกระทรวงการคลังมีการเปิดเผยผลการจัดเก็บรายได้รัฐบาลสุทธิในช่วง 10 เดือนแรกของปีงบประมาณนะครับตั้งแต่ตุลาคมของปี 67 จนถึงกรกฎาคมของปีนี้พบว่ารัฐบาลจัดเก็บรายได้สุทธิอยู่ที่ 2,250 ล้านบาท สูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อน 1.8% แต่ว่ายังต่ำกว่าประมาณการ 1.6% นะครับโดยภาษีรถยนต์จัดเก็บได้ต่ำกว่าประมาณการเนื่องจากมาตรการส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ EV และปริมาณรถยนต์ที่ชำระภาษีต่ำกว่าที่ประมาณการไว้รวมถึงภาษีมูลค่าเพิ่มจากการนำเข้าและภาษีเงินได้นิติบุคคลจัดเก็บได้ต่ำกว่าประมาณการครับเนื่องจากมีการใช้สิทธิประโยชน์จากเขตปลอดอากรเพิ่มขึ้นรวมถึงสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศที่เปลี่ยนแปลงไปครับ ขณะที่รายได้การในส่วนของราชการอื่นๆและก็การนำส่งรายได้ของรัฐวิสาหกิจเนี่ยยังถือว่าสูงกว่าประมาณการครับโดยกระทรวงการคลังได้มีการติดตามการจัดเก็บรายได้อย่างใกล้ชิดเพื่อให้รัฐบาลนั้นสามารถบริหารรายได้ได้เพียงพอสำหรับการพัฒนาประเทศควบคู่ไปกับรักษาเสถียรภาพทางการคลังให้มั่นคงครับ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะมีประเด็นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo ที่จังหวัดระยองมาฝากกันค่ะ
Money Expo ระยอง ครั้งที่ 7 พบบริการทางการเงินการลงทุนครบวงจร โปรโมชั่นสุดพิเศษ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก ดอกเบี้ยสูง สลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม ทองคำ ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ 5-7 กันยายนนี้ ที่ชั้น 1 ลานกิจกรรม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง จัดโดยการเงินธนาคาร
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร
Money Expo ระยอง ครั้งที่ 7 พบบริการทางการเงินการลงทุนครบวงจร โปรโมชั่นสุดพิเศษ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก ดอกเบี้ยสูง สลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม ทองคำ ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ 5-7 กันยายนนี้ ที่ชั้น 1 ลานกิจกรรม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง จัดโดยการเงินธนาคาร
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial
สนับสนุนโดย
Shield Life จากเมืองไทยประกันชีวิต
Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ บริษัทช็อปไลฟ์แอชชัวรันส์จำกัดมหาชน
พรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับงานมหกรรมทางการเงิน Money Expo ที่จังหวัดระยองนะครับพี่น้องที่ระยองรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงไปเจอกันได้
ใช่ค่ะ
รับรองว่าจะเป็นโปรโมชั่นที่ดีที่สุดเด็ดที่สุดสำหรับพี่น้องในภาคตะวันออกครับไปติดตามในเทปสัมภาษณ์ชิ้นนี้ครับ
เชิญค่ะ
ค่ะก็สำหรับงานมหกรรมการเงิน Money Expo ระยองนะคะก็เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะคะ ก็คราวนี้นะจะมีขึ้นในวันที่ 5-7 กันยายนนี้นะคะ สถานที่ก็คือที่เซ็นทรัลระยองนะคะเวลา 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะสำหรับธีมในปีนี้นะคะ เรามาในธีม Resilient Wealth นะคะการสร้างความมั่งคั่งนะคะด้วยการวางแผนทางการเงินที่ยืดหยุ่นตอบรับทุกสถานการณ์ค่ะ ในปีนี้ก็มาให้บริการกันครบครันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์นะสินเชื่อบุคคลนะคะสินเชื่อธุรกิจ SME นะคะดอกเบี้ยต่ำเงินฝากสลากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงนะทรัพย์ NPA ราคาดี หุ้นทองกองทุนประกันชีวิตประกันภัยและประกันสุขภาพ รวมถึงบริการของกองทุนการออมแห่งชาตินะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของกรมบังคับคดีมาชวนกันแก้หนี้ที่งานอีกด้วยค่ะห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับในส่วนของโปรโมชั่นนะขอเริ่มกันที่ตัวอย่างของโปรโมชั่นสินเชื่อบ้านนะคะกับธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะสินเชื่อบ้านกรุงศรีอัตราดอกเบี้ย 0% นะให้นานถึง 3 เดือนแรกนะคะอัตราดอกเบี้ยปีแรกลดลง 0.25% ต่อปีอีกด้วยค่ะ ต่อกันที่ในส่วนของธนาคารออมสินนะคะกับสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์นะคะสำหรับผู้มีรายได้ประจำและผู้ประกอบวิชาชีพอิสระ ที่มีรายได้ 20,000 บาทต่อเดือนขึ้นไป และวงเงินกู้สูง 1.5 ล้านบาทขึ้นไปนะคะได้อัตราดอกเบี้ย 0% เช่นกันนะนานถึง 3 เดือนแรกค่ะ และยังมีในส่วนของทรัพย์ NPA นะคะลดราคาพิเศษทั่วประเทศสูงสุดถึง 70%อีกด้วยค่ะ ธนาคารกรุงเทพค่ะสินเชื่อบ้านบัวหลวงอัตราดอกเบี้ยพิเศษฟรีค่าสำรวจและประเมินหลักประกันนะรวมถึงมีบัวหลวงทรัพย์สินพร้อมขายอัตราดอกเบี้ยพิเศษภายในงานอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะยังมีในส่วนของบริษัทสินทรัพย์สุขุมวิทนะหรือแซมนะคะมีสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยพิเศษเฉพาะลูกค้าแซมเท่านั้นนะคะและยังมีทรัพย์ NPA โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะในงาน เมื่อซื้อทรัพย์ตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปนะรับ gift voucher มูลค่าสูงสุด 100,000 บาทอีกด้วยค่ะ มีบริษัท ST Property 2018 นะคะจองอสังหาริมทรัพย์ภายในงานนะรับทองคำหนัก 1 บาท พร้อมของแถมอีกกว่า 20 รายการนะยกตัวอย่างเช่นนะฟรีค่าจดจำนองนะคะค่าส่วนกลาง 1 ปีนะคะและฟรีเฟอร์นิเจอร์ built-in เป็นต้นค่ะค่ะสำหรับในส่วนของสินเชื่อธุรกิจนะมีในส่วนของโปรโมชั่นของธนาคารออมสินนะกับสินเชื่อ GSB Dealer นะให้อัตราดอกเบี้ยกู้สูงสุดถึง 100 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะยังมีในส่วนของสินเชื่อบุคคลอีกด้วยนะกับธนาคารออมสินนะสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินนะคะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น 3.59% ต่อปีให้นานถึง 6 เดือนแรกนะคะและวงเงินกู้สูงสุดถึง 10 ล้านบาทค่ะ มีในส่วนของธนาคารกรุงเทพนะกับสินเชื่อบัวหลวงพูนผลบ้านแลกเงินเช่นกันนะคะวงเงินกู้สูงสุด 10 ล้านบาทค่ะค่ะสำหรับโปรโมชั่นของด้านเงินฝากสลากออมทรัพย์นะมีในส่วนของธนาคารออมสินนะกับสลากออมทรัพย์ทั้งแบบสลากและแบบดิจิตอลนะคะฝากตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปรับของสมนาคุณตามเงื่อนไขกลับบ้านเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะใครที่สนใจในเรื่องของการลงทุนนะเรามีในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์ Liberator นะคะเมื่อเปิดบัญชี หรือฝากเงินเข้าบัญชี หรือซื้อหลักทรัพย์ผ่านบัญชี หรือกดติดตามโซเชียลมีเดียนะคะสามารถรับของสมนาคุณตามเงื่อนไขได้ทันทีค่ะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจในส่วนของโปรโมชั่นของบริษัทประกันนะมีในส่วนของบริษัทไทยประกันชีวิตนะเมื่อซื้อประกันภายในงานและชำระเบี้ยภายในงานตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไปรับทันทีนะคะทองคำแท่งค่ะและเมื่อชำระเบี้ย 500,000 บาทขึ้นไปรับ iPad Air M3 1 เครื่องค่ะมีในส่วนของบริษัทซัมซุงประกันชีวิตนะกับประกันซัมซุงบำนาญให้ IRR สูงถึง 3.01% ค่ะและมีประกันซัมซุง888นะคะรับเงินคืน 8% ทุกปีคุ้มครองสูงสุด 1,616% ค่ะเมื่อซื้อประกันกับซัมซุงประกันชีวิตรับของสมนาคุณมากมายนะอาทิทองคำแท่งนะคะ iPhone 16 Pro Max นะ Samsung Galaxy S25 นะคะทั้งหมดนี้ผ่อนชำระ 0% ได้นาน 3-6 เดือนและยังลดหย่อนภาษีได้สูงสุดอีก 300,000 บาทอีกด้วยค่ะมีในส่วนของธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะเมื่อสมัครและชำระเบี้ยประกันนะคะสูงสุดต่อวันรับฟรีกรุงศรี gift card นะมูลค่า 40,000 บาทวันละ 1 รางวัลเลยค่ะและมีในส่วนของธนาคารกรุงเทพนะคะเมื่อสมัครประกันชีวิตหรือประกันภัยและชำระเบี้ยปีแรกภายในงานรับบัตรอาบัคมูลค่าสูงสุดถึง 1,000 บาทค่ะสำหรับบูธอื่นๆที่น่าสนใจภายในงานมหกรรมการเงิน Money Expo ระยองครั้งที่ 7 นะมีในส่วนของกรมบังคับคดีค่ะขอเชิญชวนประชาชนที่เป็นลูกหนี้หลังการพิพากษาแล้วนะคะทั้งหนี้กยศหนี้บัตรเครดิตและหนี้อื่นๆนะคะสามารถเข้าร่วมไกล่เกลี่ยหนี้ที่บูธกรมบังคับคดีได้ภายในงานนะคะพบข้อเสนอพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นการขยายเวลาผ่อนชำระนะคะลดดอกเบี้ยลดเบี้ยปรับลดยอดเงินนะคะงดยึดทรัพย์งดขายทอดตลาดเป็นต้นค่ะนอกจากนี้นะยังมีในส่วนของบูธของแซมนะคะกับคลินิกแก้หนี้ by แซมแก้ไขหนี้เสียบัตรนะคะจบในที่เดียวนะไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะคะหรือบัตรเงินสดนะคะสินเชื่อบุคคลนะคะให้ดอกเบี้ยต่ำ 3-5% ต่อปีและผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 ปีเลยค่ะนอกจากนี้นะยังมีในส่วนของบูธของกองทุนการออมแห่งชาตินะหรือกอชนะคะเมื่อสมัครใหม่และส่งเงินสะสมภายในงาน 100 บาทขึ้นไปรับของสมนาคุณตามเงื่อนไขเลยค่ะและใครที่สนใจในเรื่องของหวยเกษียณนะสามารถมาสอบถามได้ที่บูธของกอชเช่นกันค่ะค่ะภายในงานมหกรรมการเงิน Money Expo ระยองครั้งที่ 7 นะยังมีสัมมนาดีๆนะที่เปิดให้ประชาชนได้เข้าฟังฟรีอีกด้วยนะขอเริ่มในส่วนของสัมมนาในวันศุกร์ที่ 5 กันยานะเวลาบ่าย 2 โมงนะกับหัวข้อลงทุนให้มันครบทุกเครื่องมือ Stock Future Option นะคะโดยบริษัทหลักทรัพย์พายค่ะและในวันเสาร์ที่ 6 นะคะและวันอาทิตย์ที่ 7 นะเวลาบ่าย 2 เช่นกันนะคะมีสัมมนาในหัวข้อสแกนหุ้นด้วย MT5 ภายใน 1 นาทีจากแก๊งซีซ่าพาซิ่งนะโดยบริษัทหลักทรัพย์พายเช่นกันนะใครที่รักนะในเรื่องของการลงทุนนะมองหาโอกาสก็สามารถมาฟังสัมมนาดีๆกันได้ที่งาน Money Expo ระยองค่ะค่ะสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดระยองและจังหวัดข้างเคียงนะในภาคตะวันออกนะสามารถมาใช้บริการทางด้านการเงินการลงทุนที่งานมหกรรมการเงิน Money Expo ระยองครั้งที่ 7 ได้เลยนะคะสถานที่ก็คือที่เซ็นทรัลระยองนะวันที่ 5-7 กันยายนนี้นะเวลา 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะสำหรับเอกสารที่ควรจะต้องติดมาด้วยนะ3อย่างเท่านั้นนะอย่างแรกก็คือสำเนา บัตรประชาชนนะอย่างที่ 2 คือสำเนาทะเบียนบ้านนะคะและอย่างที่ 3 คือเอกสารรับรองเงินเดือนหรือเทียบเท่านะคะมีแค่เอกสาร 3 อย่างนี้ไม่พลาดทุกธุรกรรมและโอกาสดีๆภายในงานแน่นอนค่ะ และท่านนะคะสามารถติดตามนะโปรโมชั่นนะบริษัทที่เข้าร่วมออกบูธนะแล้วก็ตารางกิจกรรมสัมมนานะคะ ได้ที่ www.moneyexpo.net ค่ะ หรือจะติดตามที่ทาง Facebook นะคะ MoneyExpo หรือโซเชียลมีเดียอื่นของ MoneyExpo ก็ได้นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากมาทำธุรกรรมจริง แต่ติดไม่สามารถมาทำได้นะสามารถเข้าไปทำธุรกรรมผ่านทางออนไลน์ได้ภายในวันจัดงานนะที่ www.moneyexpoonline.com ค่ะ
เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะไปร่วมงานมหกรรมการเงิน
ครับ
Money Expo ที่จังหวัดระยองกันนะคะ โปรโมชั่นดีๆเพียบค่ะ แล้วก็ยังมีการอัปเดตข้อมูลความรู้ ด้านสัมมนาการลงทุนตลอดทั้ง 3 วันอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ Money Daily ในวันนี้ เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Money Expo ระยอง ครั้งที่ 7 พบบริการทางการเงินการลงทุนครบวงจร โปรโมชั่นสุดพิเศษ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก ดอกเบี้ยสูง สลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม ทองคำ ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ 5-7 กันยายนนี้ ที่ชั้น 1 ลานกิจกรรม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง จัดโดยการเงินธนาคาร
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำ ส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจ การเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่การเงินธนาคาร
Money Expo ระยอง ครั้งที่ 7 พบบริการทางการเงินการลงทุนครบวงจร โปรโมชั่นสุดพิเศษ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อธุรกิจ ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝาก ดอกเบี้ยสูง สลากออมทรัพย์ ลงทุนหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ กองทุนรวม ทองคำ ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ 5-7 กันยายนนี้ ที่ชั้น 1 ลานกิจกรรม ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยอง จัดโดยการเงินธนาคาร
การเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานมากกว่า 40 ปี